สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่การสอนการใช้ TrendBow วันนี้ ผมจะอธิบายวิธีการลงทะเบียนในแพลตฟอร์มของเรา เพื่อให้คุณสามารถเข้าถึงสำนักงานหลังบ้านของคุณได้ ขั้นตอนแรกคือการขอลิงก์ลงทะเบียนจากคนที่แนะนำโอกาสนี้ให้คุณ เมื่อเราได้ลิงก์แล้วให้คลิกที่ลิงก์เพื่อเปลี่ยนเส้นทางโดยอัตโนมัติ หรือป้อนลิงก์ด้วยตนเองในเบราว์เซอร์ของเราลิงก์จะนำเราไปยังหน้าลงทะเบียนเช่นนี้ ที่นี่เราต้องกรอกข้อมูลของเราเราเขียนที่อยู่อีเมลของเราชื่อผู้ใช้ที่เราต้องการใช้บนแพลตฟอร์มรหัสผ่านที่เราต้องการใช้เข้าสู่ระบบ และจบด้วยการเขียนรหัสผ่านอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่า เราเขียนถูกต้อง หากรหัสผ่านตรงกันและเราได้กรอกข้อมูลทั้งหมดในช่องแล้ว เราสามารถคลิกที่ปุ่ม Submit ได้ ตอนนี้แพลตฟอร์มจะขอให้เรายืนยันอีเมลของเรา ดังนั้นเราต้องเปิดอีเมลของเราตรวจสอบกล่องจดหมายของเราและคุณควรเห็นอีเมลเช่นนี้หากคุณไม่เห็นให้จำไว้ว่า ต้องตรวจสอบโฟลเดอร์สแปมหรือขอให้ส่งใหม่ เมื่อเราเข้าไปที่อีเมลเลื่อนลงและคลิกที่ปุ่มที่เขียนว่า Verify Email ขอแสดงความยินดีจากช่วงเวลานี้บัญชีของคุณได้ถูกเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณสามารถเข้าสู่ระบบเข้าถึงสำนักงานหลังบ้านของคุณ และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ที่ใช้ประโยชน์จากเทรนด์ใหม่ๆ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกได้แล้ว เราหวังว่าคุณจะพบว่าบทเรียนนี้มีประโยชน์แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้